สภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันนางสาวพัชรินทร์ซมสิริพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2กรุงเทพมหานครพักพลังประชารัฐค่ะดิฉันขอเสนอคณะกรรมธิการวิสามาัญพิจารณาร่างพรบรยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่หมดความจำเป็นหรือซ้ำซ้อนกับกฎหมายอื่นพศจำนวนทั้งสิ้น25ท่านค่ะขอผู้รับรองด้วยค่ะเสนอ25ท่านผู้รับรองนะครับ ครับ้องสมาชิกเห็นไม่ยังอื่นไหมครับที่ประชุมเหม็นชอบกรรมธิการวิสามัญยี่สิบห้าท่านครับสัดส่วนก็จะเป็นของคณะรัฐมนตรีห้าท่านนะครับของกรรมธิการแต่ละพรรคการเมืองยี่สิบท่านครับขอเชิญรัฐมนตรีเสนอครับกระเรียนทระธานรี่เคณะรัฐมนตรีขอเสนอรายชื่อกกรรมธิการ ในสัดส่วนของคณะรำตรีห้าคนดังนี้ครับหนึ่งนางพง์สวัสด์กายอรุณสุดสองนางการจนาพรอ,อินทปันตีเลิศลอยสานายวิเชียนชวริตสี่นายสุปชัยใจสมุตและห้านางสาวกวินนาบตาคีครับครับต่อไปพักเพื่อไทยหกท่านครับ ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันมณภพรเจริญศรีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครพนมพรรคเพื่อไทยขอรายชื่อคณะขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาการวิสามันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่หมดความจําเป็นหรือซ้ําซ้อนกับกฎหมายอื่นในสัดส่วนของพรรคเพื่อไทยจํานวนหท่านดังนี้หนึ่งนายภัยจิตศรีวรขา,ารนสองนายอนุรักษ์ตั้งปณิธานนลสานายเกลียงศักดิ์ฝ้ายสีงาม 6นายพิเชษเชื้อเมืองพานอ่าพันธุ์โทษค่สี่นายพิเชษเชื้อเมืองพานห้าน, 5, นายชัยยันผลสุวรรณหกนายกฤิตเอื้อวงขอผู้รับรองค่ะขอผู้รับรองนะครับถูกต้องครับต่อไปพระพลังประชารัฐห้าท่านครับ กาบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพดิฉันนางสาวพัชรินทร์ามสิริพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตสองกรุงเทพมหานครพักพลังประชารัฐค่ะดิฉันขอเสนอรายชื่อคณะกรรมาการวิสามันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่หมดความจําเป็นหรือสซสซ้อนกับกฎหมายอื่นพศสอัดส่วนพักพลังประชารัฐจานวนทั้งสิ้นห้าท่านดังรายนามต่อไปนี้ค่ะ ท่านที่1น,นายศิระเจนจาคะท่านที่สองนายสมศักดิ์คุณเงินท่านที่สานายดิทัศน์คำประกอบท่านที่4เพศักกรหญิงนพวรรณหัวใจมั่นและท่านที่ห้านางพัฒมนเพ่งส้มขอพู้รับรองด้วยค่ะครับขอพู้รับรองเลยครับท่านครับครับ <c oughs> ต่อไปปักเก้าไกลสองท่านครับ <c oughs> ปักภูมิใจไทยสามท่านครับขอไยครับ กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกระผมนายกิติชัยเลืองสวัสดิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดฉะเชิงเซาพักภูมิใจไทยขอเสนอรายชื่อกรรมธิการวิสามันพิจารณาร่างพระราชบัญญัติยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่หมดความจําเป็นหรือซ้ำซ้อนกับกฎหมายอื่นพศในโคต้าพักภูมิใจไทยสท่านดังนี้ครับ 1. น,นายคารลมพลพรกลางสงนายมาลุด มัศยะวานิชสามนายกิติชัยเรืองสวัสดิ์ขอพูดรับรองด้วยครับ,รบขอพูดรับรองครับครับถูกต้องครับพักเก้าไกลสองท่านครับเรียนท่านประธานที่เคารพยานธาิชาบัวเผื่อนผู้แทนราษฎรจังหวัดจันทบุรีเขตสามพักเก้าไกลคะ่ะขอเสนอรายชื่อคณะกรรมธิการวิสามัน ร่างพระราชบัญญัติยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่หมดความจําเป็นหรือซ้ําซ้อนกับกฎหมายอื่นพอ,อในสัดส่วนของพรกเก้าไกลจํานวนสองคนค่ะ 1. นัทวุฒิบัวปทุมสองทิศนาชุนหาวันขอเสียงรับรองด้วยค่ะอูมรับรองครับถูกต้องนะครับต่อไปพรกประชิประาสองท่านครับ กับเรียนท่านประธานที่เคารพดิฉันนางสาวสุนชาโลสถาพรพิพิธสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดตรังพักประชาธิปัตย์ขอเสนอรนนายนามกรรมธิการในสัดส่วนของพักประชาธิปัตย์สองท่านดังต่อไปนี้ค่ะ 1. น,นายธีรพัฒนพริ้งสุลกะ 2. นายประเสริฐดำสุดขอผู้รับรองด้วยค่ะ ครับทพืรองถูกต้องครับพัรคชาติไทยพัฒนาหนึ่งท่านครับธรรมธาสภาที่กับผมเสมอกันเที่ยงธรรมสมาชิกสภาผู้แทะะนรัษฎรจังหวัดสุพรรณบุรีจากพรรคชาติไทยพัฒนาในสัดส่วนของพรรคชาติไทยพัฒนาขอเสนอนายจุลพันธ์นนท์ศรีชัยขอเพรับรองด้วยครับเพื่รองถูกต้องครับครับ,รบต่อไปพักเสรีรวมไทยหนึ่งท่านครับ เรียนท่านประธานที่เคารพผมวิรัติวรรษินพักเสียมชัยครับขอเสนอกรรมธิการในสัดส,ส่วนของพักเสริมชัยหนึ่งท่านขอเสนอนายธาดาวุฒิกรธาดาขอพูมบรองด้วยครับพูับร,รองครับถูกต้องเลยครับเชิญธัลิกาธิการอ่านรายชื่อครับรายชื่อคณะกรรมิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ ยกเลิกกฎหมายบางฉบับที่หมดความจำเป็นหรือซ้ำซ้อนกับกฎหมายอื่นพศจำนวน25ท่าน 1. นางพงสวัสด์กายอรุณสุด 2. นางการจนาพรอินทะปันตีเลิศลอย 3. นายวิเชียนชวลิต 4. นายสุภชัยใจสมุทร 5. นางสาวกวินนาถ ตาคี 6. นายภัยจิตสรีวรขาน 7. นายอนุรักษ์ตั้งปณิธานน 8. แนายเกียงศักด์ฝ้ายสีงาม 9. ในายพิเชษเชื้อเมืองพาน 10. นายชัยยันผลสุวรรณ1 1นายกริเอื้อวง 12. สีรนายศิระ เจนจาคะสิ 13. นายสมศักดิ์คุณเงิน14นายดิษทัศน์คำประกอบ 15. นางสาวนพวรรณหัวใจมั่น16นางพัทลมลเพ่งส้ม17นายคาลมพลพรกลาง18นายมารุตมัสยวานิชสิบ นายกิติชัยเรืองสวัสดิ์20นายนัทวุฒิบัวปทุม21นางสาวทิศนาชุนทวัน22นายธีรพัฒพิง์สุลกะ23นายประเสริฐดำสุด24นายจุลพันธ์โนนศรีชัยและยีนายธาดาวุฒิกรธาดาครับ มันมีถ้าไม่มีแก้ไขก็เป็นไปตามที่วาระการิกานให้อ่านนะครับประยัติครับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางสาวพัชรินสัมสิริพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2กรุงเทพมหานครพรักพลังประชารัฐค่ะดิฉันขอเสนอระยะเวลาปรยัติทั้งสิ้น7วันค่ะขอผู้รับรองด้วยค่ะครับผู้รับรองนะครับประยัติทำข้อบังคับ7วันไม่มีความเป็นมิ่งเงินครับครับ ก็จบ